สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องเวลา <coughs> เคยมีประสบการณ์นะครับ เวลาสั่งกับข้าวไปเนี่ยครับของมันไม่ค่อยพอกินเรามีลูกค้าหลายคนบ่นนะครับ เพราะว่าสาเหตุเกิดจากอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าแขกหรือลูกค้าที่เข้ามากินตามงานไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานอะไรเนี่ยนะครับห่อกลับบ้าน <coughs> มาตรฐานแก้ไขนี้คือ ถ้าสมมติเวลาเรามีงานอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ให้ลูกค้ากินหรือแขกเนี่ยกินให้อิ่มก่อนนะครับ ถ้าเหลือแล้วจึงค่อยห่อกลับนะครับเพราะว่าคนเราเวลาคนเราที่ห่อกลับเนี่ยเราไม่ได้ห่อกลับเฉพาะเพื่อที่เรากินคนเดียวนะครับ เราห่อกลับไปเพื่อคนที่บ้านบางทีบ้านเนี่ยมีสามก็ห่อกลับไปนั้นกับข้าวที่สั่งมาไม่ว่าจะเป็น 50-60 ที่นะครับห่อกลับไปนะครับเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องกำหนดว่าให้กินให้เสร็จก่อนแล้วก็เหลือแล้วจึงค่อยกลับ หรือไม่งั้นอีกทางก็คือ สั่งเผื่อเลยนะครับสั่งเผื่อให้เยอะๆเลยนะครับเพื่อถ้าจะต้องการให้แขกหรือลูกค้าเนี่ยห่อกลับบ้านนะครับ เราจะได้ไม่มีปัญหามาทะเลาะกันทีหลังว่ากับข้าวไม่พอนะครับฝากเป็นข้อคิดดีๆสำหรับผู้ที่จะจัดงานนะครับ ให้กินให้อิ่มก่อนแล้วค่อยห่อนะครับไม่ใช่ห่อก่อนแล้วค่อยกินนะครับขอบคุณมากนะครับ